ทำตัวเล็กๆลูกทำตัวเล็กๆทำตัวเล็กๆเข้ามา
ได้อุ้ยตายอุ้ยเขาเก่งเขาเก่งเขาเก่ง โอ้ โอ้
ย่อซะตัวเหลือจิ๋วเดียวเมื่อน้องพลายดาวมงคลจะเข้าบ้าน แต่ดันตัวใหญ่กว่าประตู เรื่องราวจะเป็นยังไงไปชมในคลิปนี้กันค่ะ สุดเอ็นดูเอ็นดูเมื่อเจ้าของติ๊กต็อกเผยนาทีความน่ารักของเจ้าช้างน้อยพลายดาวมงคล ที่พยายามทำตัวหดจิ๋วย่อตัวเข้าประตูบ้านท่ามกลางเสียงเชียร์ส่งกำลังใจว่าทำตัวเล็กๆลูกทำตัวเล็กๆ
ทำตัวเล็กๆลูกทำตัวเล็กๆทำตัวเล็กๆเข้ามา เขมพุ่ง ทำตัวเล็กๆลูก
ได้อุ้ยตายอุ้ยเขาเก่งเขาเก่งเขาเก่ง โอ้ โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยื่น โอ้
เก่งครับลูกเก่งครับ ตายตายตายพอน้องเข้ามาได้คุณตาคุณยายเจ้าของงานก็มอบเงินขวัญถุงเล็กๆให้กับน้องพลายดาวมงคล ก่อนที่น้องจะขอบคุณงามๆแล้วย่อตัวออกไปเหมือนตอนที่เข้ามา ทางนี้เจ้าของช่องก็ได้เล่าว่าที่เจ้าพลายดาวมงคลหดตัวจิ๋วเข้าบ้าน ก็เพราะว่าวันนั้นเป็นวันเกิดของคุณตาคนที่จ้างงานน้อง เลยพาน้องเข้าบ้านให้เป็นสิริมงคลกับบ้าน ตามความเชื่อโบราณที่ว่าช้างถือเป็นสัญลักษณ์ของสติปัญญา ความฉลาดหลักแหลมและโชคลาภวาสนา หากช้างเข้าบ้านจะถือว่าเป็นสิริมงคล ส่งผลให้บ้านที่อยู่นั้นร่ำรวย ผู้คนในครอบครัว สมาชิกในบ้านอยู่เย็นเป็นสุขนั่นเองค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ